สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Bleach Immortal Soul นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี สายฟรีที่ผมได้เล่นเกมนี้มาประมาณ ห้า วันนะครับผมว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะ ก็อย่าไปสนใจค่าพลังแล้วก็รีวิว ไอ ดี เลยแล้วกันนะครับเพราะเป็น ไอ ดี ที่ผมไม่ได้เน้นเล่นแบบจริงจังนะ ผมเน้นเล่นเพื่อสะสมตัวละครที่ชอบเล่นไปเพลินๆนะครับไม่ได้แข่งกับใคร ก็เดี๋ยวมาดูตัวละครที่ผมมีกันนะครับตอนนี้ผมมีตัวละคร
もらっておくとしようか。
ยู อาร์ อยู่ทั้งหมดที่ เจ็ด ตัวละครด้วยกันนะ และตัวละครที่ผมอยากได้มากๆอย่างไอเซนซูซูเกะเนี่ยผมก็ได้มาแล้วนะครับและตัวละครอย่างเบียคุยะเนี่ยผมก็ได้ปลดมาถึง
波動のきゅうじゅう、黒狐、挽回、
หกดาวแล้วนะ
千本桜、
และที่สำคัญเลยก็คือผมมีไอเซนล่างพัดนะครับที่ปลดมาถึง
影石、な驚くことはないだろう。
เจ็ด ดาวแล้ว ก็มีคนดูในช่องคอมเมนต์บอกนะครับผมว่าไอเซนล่างพัดแล้วก็อิจิโกะล่มเนี่ยเป็น the แบกของเกมนี้เลยนะ เพราะผมก็เลยได้จัดมาแล้วก็ได้ไปลองเล่นดูปรากฏว่าร่างนี้มันแรงจริงแบกได้จริง ผมก็เลยอัพไปที่ เจ็ด ดาวให้เลย ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยชอบร่างแฟชั่นของเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับผมชอบความที่มันใส่ชุดยมทูตมากกว่านะ
たとえ何が起ころう
แต่ถ้ามันเก่งมาแรงขนาดนั้นยังไงผมก็ต้องอัพให้นะครับเพื่อแบก
私と共に歩むな驚くことはないだろう。
ไอ ดี และถ้าถามว่า ไอ ดี ที่ผมเล่นมา ห้า วันไม่ได้เติมเงินสักบาททำไมถึงมีตัวละคร วี พี อย่างเบียวคุยะแล้วก็ไอเซนล่างแว่นได้ เหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าไอเซนล่างแว่นและก็เบียวคุยะเนี่ยผมได้มาฟรีจากคูปองของทางแอป x เจ็ด Game ที่ได้มีการจัดกิจกรรมแจกคูปอง หกร้อยสี่สิบแปด หยวนทุกวัน ให้เราสามารถใช้เติมเกมนี้ได้แบบฟรีๆทุกวันนะครับเข้ามาใช้เข้ามารับได้ทุกวันเลยนะพอเราใช้หมดแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เหลือข้อดีอะไรอีกแล้วนะครับเพราะทางเกมเนี่ยเขาได้มีการจัดกิจกรรมนะครับผมในการลดราคาการเติมเงินของเกมนี้ลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองกดซื้อสักแพ็คให้ดูว่ามันลดลงให้เรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอเซนล่างนี้กับไอเซนล่างพัดเนี่ยผมได้มาตั้งแต่ในวันที่สามแล้วก็วันที่สี่ที่เล่นเกมนี้แล้วนะครับส่วนในวันที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นแผนในการอัพดาวให้ทั้งสองตัวละครมากกว่า
最初から誰も天にない。驚くことはないだろう。
และทีนี้เผื่อว่ามีคนสนใจเกมนี้เหมือนผมนะครับต้องการใช้คูปองฟรีสะสมตัวละครเล่นเพลินๆเหมือนผมเนี่ยวิธีการดาวน์โหลดเกมก็ง่ายๆเลยนะขั้นตอนแรกให้ทุกคนเนี่ยทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเราจะเด้งมาที่หน้าดาวน์โหลดเกมหน้านี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดทำการดาวน์โหลด for Android ได้เลยส่วนของ iOS เนี่ยก็ดาวน์โหลด for iOS ได้เลยนะครับขั้นตอน iOS มันจะมีการสอนแบบละเอียดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะขอข้ามในส่วนของ iOS ไปละกันขอแนะนำเพียงแค่ทางฝั่งของ Android พอดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค นะครับก็ให้เราทำการติดตั้งไปแล้วก็จะได้มาเป็นตัวแอป x เจ็ด Game อันนี้นะพอเราได้มาเป็นตัวแอป x เจ็ด Game เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการเปิดแอปขึ้นมาพอเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ช่องค้นหาพิมพ์ชื่อเกม Bleach Immortal Soul แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะให้เราเลือกตัวเกมด้านบนนะครับที่เป็นรูปอิจิโกะแล้วก็อีกร่างหนึ่งเป็นครึ่ง Hollow กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นตัวเกมก็จะดีดเรามาที่หน้าล็อกอินแบบนี้นะครับผมก็ถ้าใครที่ต้องการล็อกอินโดยไม่ต้องการจำรหัสผ่าน ไอ ดี ให้วุ่นวายนะครับผมก็มีวิธีดีๆในการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่อีเมลอันเดียวมาแนะนำนะขั้นตอนแรกพอเราเด้งมาที่หน้านี้แล้วนะครับก็ให้เรากดเข้าไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลหลังจากนั้นด้านบนเนี่ยก็ให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินไปได้เลยนะครับพอกรอกอีเมลเสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ช่องรหัสกดคำว่ารับรหัสนะมันจะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกนะครับให้เรานำโค้ดตรงนั้นมาใส่ที่ช่องกรอกรหัส แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย ทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาแล้วตัวเกมยังไม่ได้เป็นเวอร์ชัน patch ภาษาไทยเหมือนกันกับผมนะครับผมวิธีในการเปลี่ยนให้ตัวเกมเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยก็ให้เปิดแอป x เจ็ด Game ขึ้นมานะครับกดไปที่มุมขวาล่าง กดไปที่คำว่าการแปลนะครับเลือกที่คำว่า patch นะครับผมให้เราทำการเลื่อนหาภาษาไทยนะครับแล้วก็กดยืนยันไป ตัวเกมจะทำการ restart เกมแล้วก็เข้ามาพร้อมกับภาษาไทยให้เรา และถ้าเกิดว่าใครที่ดาวน์โหลดเล่นเกมนี้แล้วตัวเกมมันรู้สึกว่าหน่วงๆช้าๆไม่ทันใจนะครับเราสามารถใช้ตัวแอป x เจ็ด Game นะครับผมในการบูตได้ โดยการเปิดแอป x เจ็ด Game ขึ้นมานะครับไปที่มุมขวาล่างแล้วก็เพิ่มความไวตรงนี้นะ ปรับการบูตความไวได้เลยนะครับจะคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราต้องการให้ตัวเกมเร็วขึ้นขนาดไหนอ่ะทีนี้แล้วก็มาพูดถึงแผนต่อไปในการเล่น ไอ ดี ในของผมกันนะครับก็เป้าหมายในการเล่นเกม Bleach Immortal Soul ของผมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการเก็บสะสมตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ตัวละครที่ผมอยากได้
たとえ何が起ころうと、
อย่างไอเซนผมก็ได้มาแล้วนะครับถึงแม้ว่าผมไม่ได้ชอบร่างนี้มากสักเท่าไหร่
私と共にある我らの
ผมชอบร่างที่ไอเซนเนี่ยถอดแว่นออกแล้วก็ปัดผมขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ชุดนี้นะแต่ยังคงเป็นชุดยมทูตหรือว่าชุดสีขาวอยู่นะครับผมชอบร่างนั้นมากกว่าเพราะผมก็จะทำการรอร่างนั้นนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าร่างนั้นเนี่ยจะมาตอนไหนนะอันนี้ก็เป็นร่างแฟชั่นของเกมใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวขอหาไอเซนร่างที่ไม่เป็นแฟชั่นก่อนมีหรือเปล่าแต่ว่าอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็นอิจิโกะร่างนี้นะครับกิมจอผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับเนลเนี่ยผมก็โคตรชอบเลยนะและดูเหมือนกับว่าเนลทั้งสองร่างจะเก่งทั้งคู่เลยนะครับอุนคิวาร่าร่างนี้ก็อยากได้นะครับโทชิโร่ร่างนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะฮาริเบลผมก็อยากได้นะครับต่อให้เป็นร่างแฟชั่นก็ตามนะครับแต่ผมยังหาไอเซนร่างปกติมีหรือเปล่านะครับซึ่งพวกเอสปาด้าพวกนี้เนี่ยผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่มันมีไอเซนหรือเปล่าเดี๋ยวขอหาดูก่อนแล้วกันจริงๆไอเซนเนี่ยร่างที่ผมไม่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นร่างนี้นะครับแต่มันก็เก่งจริงนั่นแหละทั้งสองร่างเลยนะอิจิโกะร่างนี้ผมก็อยากได้นะครับเดี๋ยวหาก่อนว่ามีไอเซนร่างปกติไหมที่ไม่ได้ใส่เป็นชุดแฟชั่นแล้วก็เสยผมขึ้นจากที่ลองลองเลื่อนหาดูเนี่ยเหมือนว่าผมจะหาไม่เจอนะครับนั่นก็หมายความว่าไอเซนที่เป็นร่างไม่ได้ใส่แว่นแล้วก็ใส่ชุดยมทูตน่าจะยังไม่มีนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการอัปเดตในอนาคตตรงนี้ผมไม่รู้ข้อมูลนะแต่ใครที่รู้ข้อมูลเนี่ยก็ฝากบอกด้วยละกันเพราะงั้นเป้าหมายต่อไปของผมก็น่าจะเป็นการเก็บไอเซนร่างนี้นะครับผมคิดว่าไอเซนทุกร่างน่าจะเก่งหมดเลยนะถึงแม้ว่าร่างใส่แว่นมันจะเทียบกับร่างพัดไม่ได้ก็ตามนะครับแต่ก็เป็นร่างที่
が驚くことはない。最初から誰も天に立ってなどい。
ทำ damage ได้ไม่แย่เลยนะงั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำการหาอิจิโกะร่างถือร่มกันดีกว่านะครับเพราะว่าร่างถือร่มเนี่ยก็เป็นหนึ่งร่างที่คนดูในช่องบอกว่ามันเป็นร่างที่สามารถแบก ไอ ดี ได้เหมือนกันนะครับก็วิธีการหาอิจิโกะกับไอเซนเนี่ยเราต้องมาหาที่งานเฉลิมฉลองประจำปีนะครับเป็นกิจกรรมนะเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มหากันครับ ไม่รู้ว่าผมจะได้มาหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณสี่สิบเศษแล้วนะครับต้องการอีกสามสิบเศษเลยแต่ว่าเพชรที่ผมเตรียมเอาไว้ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมาได้ถึงเก้าเศษก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับไปต่อนะผมน่าจะสุ่มได้อีกสองรอบนะครับ แต่ยังไงผมก็น่าจะได้อยู่ดีนะครับ เพราะพรุ่งนี้มันก็จะมีการรีคูปองให้เรา ผมก็แค่เอาคูปองตรงนั้นมาทำการซื้อตั๋วสุ่มตรงนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ออกมากี่เศษนะครับผม อันนี้ออกมาเยอะเลยนะครับ ถึง สิบสี่ เศษเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าผมมีครบ สี่สิบ เศษหรือยัง เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบ เศษสิ เจ็ดสิบ เศษนะครับผม แล้วก็มี เจ็ดสิบ เศษพอดีนะ ก็เลือกอิจิโกะมาเลยนะครับ ก็จะเอาอิจิโกะไปลอง test ดูด้วยว่าอิจิโกะร่างนี้เนี่ยมันทำ damage ได้แรงอย่างที่คนดูได้บอกเอาไว้หรือเปล่านะครับ แต่จากที่ผมได้ลองไปสืบๆดูใน tier list นะครับ เหมือนว่าร่างนี้ก็เก่งไม่แพ้ไอเซนเลยนะ เดี๋ยวเรามาทำการปั้นกันสักหน่อยนะครับอิจิโกะผมอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพอิจิโกะขึ้นมาแล้วนะครับ ที่เลเวล สามสิบเอ็ด ขอบฟ้า สอง ขีดค่าพลังต่อสู้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ อัพแค่นี้ก่อนลองเอาไป test ก่อนว่ามันโหดจริงไหม ถ้าโหดจริงเราคอยอัพดาวอัพของเพิ่มให้ใกล้เคียงกับตัวละครไอเซนล่างล่มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปลุยด่านกันนะ โดยการลุยด่านผมจะจัดเป็นแค่ สอง ตัวละครอีเวนต์ทั้งคู่ก็พอนะครับ ถ้ามันเก่งจริงทั้ง สอง ตัวละครเนี่ยต้องพาเราแบกด่านเนื้อเรื่องได้แบบสบายๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันที่ด่านนี้ดูนะครับ ผมว่าจะไหวหรือเปล่านะ ผมจะปรับเป็นคูณ ศูนย์จุดแปด นะครับ เพื่อดูแอนิเมชันการโจมตีด้วย อิจิโกะก็เป็นการเอาล่มฟาดนะครับ ตามอีเวนต์เลยนะ อิจิโกะผมคิดว่าน่าจะไม่แรงเท่าไอเซนนะครับ เพราะมาเป็นสายแทงนะ แต่ต้องขอดู ulti อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าไอเซนด้าน ulti ก่อนนี่ก็น่าจะอีกเรื่องนะครับ มอนน่าจะหายทาง wave อันนี้น่าจะเป็น ulti ของอิจิโกะนะครับ เป็น ulti โจมตีหมู่ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผม ทำ damage ไปถึง สามหมื่น เลยนะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้เท่าไหร่ เจอบอสด้วยก็ทำไป สามหมื่นหกพัน นะ เดี๋ยวมาดูไอเซนกันบ้าง ไอเซน ulti ทีเดียว หกหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับ ดาวไอเซนมันไปถึงนู่นแล้วนะ แต่ก็เอาเรื่องนะครับสำหรับอิจิโกะถ้าเราไปเทียบกับพวกตัวละครแทงที่ผมมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นอุนคิโอร่านะครับผมแล้วก็หัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะครับที่ใส่ชุดสีชมพูผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะเดี๋ยวขอไปเปิดดูหน่อยนะครับที่เขามีบังไคเกี่ยวกับเงาอ่ะเหมือนว่าจะชื่อเคียวราคุนะครับถ้าเทียบกับเคียวราคุผมมองว่าอิจิโกะล่มค่อนข้าง โอ พี กว่ามากๆเลยนะครับนี่ไม่ต้องไปพูดถึงอุนคิโอร่าเลยนะครับที่เป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวส่วนถ้าใครที่สนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้ก็อย่างที่ผมได้สอนไปในช่วงต้นคลิปเลยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เรามาเจอกันใหม่ในเกม Bleach Immortal Soul คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ